จากประกาศมาตรการ 8 ข้อของศบคที่ต้องใช้เป็นมาตรฐานทั่วประเทศเนี่ยนะครับจังหวัดไหนจะเข้มกว่าก็ได้แต่หย่อนกว่านี้ไม่ได้จริงๆแล้วตรงกันเลยทุกจังหวัดอันแรกก็คือว่าจะต้องปิดสถานศึกษานะครับยกเว้นโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนรวมแล้วน้อยกว่า120 คนกับโรงเรียนตชด.ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาครูอะไรต่างๆเขาก็ต้องปรับตัวมาสอนออนไลน์กันทีนี้พอสอนออนไลน์ครูเองก็อยู่ที่บ้านนักเรียนเองก็อยู่ที่บ้านมันก็ต้องมีการเช็คชื่อฮะพอเช็คชื่อปุ๊บมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แปลกๆน่ารักน่ารักว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้นั่งอยู่กับบ้านรอเรียนนะทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยไปดูคลิปน่ารักน่ารักอันนี้กันครับ
พันธการเรียนพันธการเรียนอยู่ใช่ไหม เออโอเค <laughs> เวลาเรียนอ่ะเนาะเรียนอ่ะการศึกษามันเรียนได้ทุกที่เลย เออ
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินนี่คือเสียงครูนะฮะคือก่อนจะเริ่มคลาสสอนเนี่ยครูก็อยู่บ้านเหมือนกันเขาก็จะใช้
พันธการเรียน
ระบบซูมเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีใครอยู่ตรงไหนบ้างครูก็จะไล่เช็คชื่อทีละคนคนนี้มาใช่ไหมคนนี้มาใช่ไหมปรากฏว่าพอไล่เช็คชื่อนักเรียนอยู่คนหนึ่งเนี่ยมาใช่ไหมไม่ได้ตอบฮะก็เลยไปดูซิปรากฏว่านักเรียนอาบน้ำแปรงฟันอยู่ <laughs> ก็เลยหันมาเนี่ยให้เห็นเลยว่าอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ชูนิ้วว่าอยู่นะครับตัวครูเนี่ยก็หัวเราะเลยอันนี้เขาเผยแพร่มาจาก Facebook ของครูนี่แหละชื่อคุณฟรอยนพดลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวประมาณ 20 วินาทีครูนี่ขานชื่อนักเรียนแต่ว่านักเรียนอาบน้ำแปรงฟันอยู่อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับครูท่านนี้ก็ระบุว่าเราสอนดีแน่ๆเลยขนาดเด็กอาบน้ำอยู่ยังอยากเรียนเลยนะครับ
การเรียนอยู่
แล้วก็บอกว่าการเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในห้องเรียนห้องน้ำก็เรียนได้สอนออนไลน์วันแรกของครูฟรอยก็เลยเป็นเรื่องน่ารักน่ารักเกิดขึ้นมานี่แหละนะครับ
เรียนอ่ะการศึกษา
ขอบคุณเครื่องแต่งกายจากแอลออมด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาสำหรับข่าวอรุณสวัสดิ์แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ 7 นาฬิกาสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ